วันนี้มีร้านน้ำนะครับ ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่อยู่ของเพจของดีเมืองบ้านโป่งได้ดูนะฮะ นั่นก็คือร้านลุงแก๊สนั่นเองครับจริงๆเนี่ยร้านเนี้ยนะฮะ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเลยฮะเพราะว่ากลัวลูกค้าจะเยอะแล้วจะมาแย่งเราทานนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่น นี่ครับตอนนี้เราสั่งโอวัลตินครับ นี่นะฮะราคายี่สิบห้าบาทดูเขาใส่ให้เรา อลังการมากครับเยอะมากๆและที่สำคัญคือไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มความหวานแล้วนะครับเพราะที่นี่เขาใช้นมสดเลยครับนี่ก็เจ้าของร้านนะฮะ
โอ้โหคนมาเยอะ
ชื่อพี่แก๊สครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับลูกน้องยังไม่ได้กินข้าวสักคนเลยครับ วันนี้ตายเลย
นี่ครับ
ว่า
ที่นี่เขาก็จะใช้นมเมจิฮะ คือบ้าบอไปแล้วนะครับ
โอเคเทให้คน อันนี้ก็ว่าแล้วยังมีมีน้ำตาลโอ้โหใส่ขนาดใส่ขนาดนี้ไม่มีไม่มีต้องไม่
ดูครับ สุดยอด นี่คือร้าน ที่ผมคิดว่าเป็นร้านที่
อย่าไปบอกใครนะอาจารย์
อะไรที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วนะฮะแล้วก็ให้ของแบบว่าเยอะมากแล้วก็ดีมากฮะ
แค่แค่นี้ก็อาจารย์ก็มา เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมา
ร้านเปิดทุกวันไหมครับพี่แก๊ส
อะไรนะ
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับผม
ห้ามบอก ห้ามบอกใครเด้อ
<laughs>
รู้กันแค่เราสองคนนะนะ
คือจะบอกว่าร้านนี้นะครับเขามีทุกเมนูเลยครับ ผมเชื่อว่าใครที่เคยดื่มน้ำร้านเนี้ยจะติดใจกันทุกคนนะครับเพราะว่าเขาให้เยอะมาก ย้ำว่าเยอะมากไม่เคยเจออะไรที่ให้แบบว่าเยอะขนาดนี้ฮะ
ใส่อะไร
ดูฮะ
ใส่นมสด
ดู และดู นี่ฮะ เยอะมาก ยี่สิบห้าบาทเองฮะ นี่ฮะ
โอ้ถ้า
คือจะบอกว่าเยอะมา
ถ้าอาจารย์มาตอนนี้มันไม่ได้กินแล้วอาจารย์โอ้คนเยอะ
ก เนี่ยนะครับยี่สิบห้าบาทนะฮะดูครับ ไม่ต้องผสมน้ำตาลครับโอวัลตินแบบล้วนๆฮะ
นมสดเลยครับ
แล้วก็นมสด อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่งได้เลยครับ กล้าการันตีเลยครับว่าร้านนี้คือ ร้านน้ำที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ บ๊ายบายครับพี่แก๊สบ๊ายบา
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์
ย